สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 เพิ่งเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของพี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัด พิษณุโลก ในพื้นที่ตรงนี้ที่เดิมเป็นผืนนาเก่า พี่นพวรรณ ได้ปรับเปลี่ยนผืนนามาเป็นสวนโกโก้ และให้รถมายกร่อง แล้วก็ขุดหลุมเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ และตอนนี้ทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดของผมได้นำคนงาน นำสมาชิกนะครับ มากลบหลุมแล้วก็เค้าปุ๋ยไปกับหลุมที่ขุดขึ้นมา เค้าดินกับปุ๋ยแล้วก็กลบไว้เหมือนเดิม ตอนนี้กำลังทำอยู่ แล้วเราเค้าปุ๋ยเสร็จแล้วเรากลบไว้เหมือนเดิมแล้ว เราจะพักไว้ประมาณ 2 สัปดาห์ เราจะติดตั้งระหว่างที่พักไว้ เราก็จะมาติดตั้งระบบน้ำใส่ท่อ PE ไปนะครับ ติดตั้งระบบน้ำเสร็จเราเปิดน้ำใส่ไปเพื่อละลายปุ๋ยกับดินให้เข้ากัน แล้วเราจะนำโกโก้มาปลูกเพื่อให้โกโก้โตแข็งแรงสมบูรณ์ ขนาดหลุมที่ขุดนะครับก็ประมาณ 50 คูณ 50 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับ เป็นสูตรการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีและระยะห่างจากต้นระหว่างต้นนะครับ คือหลุมต้นนี้กับต้นนี้ระยะห่าง 3 เมตรนะครับ แล้วก็คุณพี่นพวรรณได้ขุด ร่องไว้ยกร่องไว้5 เมตรนะครับ 5 เมตร แล้วก็มี ห่างระหว่างต้นนะครับ ก็ 3 เมตรเหมือนกัน ระยะห่างการปลูกตามสูตรนะครับ3คูณ3 เมตร และตอนนี้จะเห็นว่าดินอาจจะยังไม่เรียบ เพราะฉะนั้นเราบอกให้แบ็คโครได้มาขุดหลุมมากลบดินก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้ให้มันเรียบก่อนนะครับ เพื่อบริหารจัดการได้ดี ก็คือเราจะนำแมคโครมาเคล้าดิน มาป่นดินให้มันป่นให้มันละเอียด เพื่อการบริหารจัดการในเรื่องของการปลูก การติดตั้งระบบน้ำให้มันดีขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดก็ได้มาช่วยดูแลพี่นพวรรณในเรื่องของการ ปรับสภาพดิน การขุดหลุม การยกร่อง แล้วก็การใส่ปุ๋ยอินทรีย์เขาปุ๋ยไปกับดิน เพื่อจะพร้อมปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 โกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์จากอาจารย์ดร.สารละอองศรีมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่พัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 และสายพันธุ์ได้รับรองจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้วขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชแล้วเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 กล้าพันธุ์ทุกต้นต้นละ 55 บาทเท่านั้นออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัทมาร์คลินฟาร์มอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นเราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ทั่วไป เราออกจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์และกล้าพันธุ์ทุกต้นจะแข็งแรงสมบูรณ์อายุต้นจะ 5-6 เดือนอย่างน้อยนะครับ 5-6 เดือนแต่นำที่มาปลูกนี่ส่วนใหญ่แล้ว 6-8 เดือน ต้นจะสูงเฉลี่ย 60-70 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นกล้าพันธุ์ทุกต้นเราสมบูรณ์และเราส่งเสริมปลูกภายใต้การตลาดนำการผลิตก็เพราะว่าเรามีโรงงานแปรรูปแล้วเรามีตลาดส่งออกแล้ว เราปลูกแล้วเรารับผลผลิตเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา 17-18 ปีของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีอาจารย์กนกเกศละอองศรี อาจารย์ ดร.สันละอองศรีเปิดโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตเพื่อรองรับผลผลิตเกษตรกรที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 มาตั้งแต่ปี 41 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน หมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และส่งตลาดต่างประเทศตลาดของเรามีฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นสิงคโปร์ ตลาดของเรามั่นคงโรงงานแปรรูปเรามีชัดเจนได้รับรองมาตรฐานโรงงานผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ออกมาแล้วจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศได้รับเครื่องหมายอย.ได้รับเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ เรามีโรงงานแปรรูปเรามีตลาดส่งออกที่ชัดเจนนั่นคือการตลาดนำการผลิตไม่ใช่ว่าปลูกไปก่อนแล้วก็ไปหาโรงงานแล้วค่อยหาตลาดไม่ใช่ของเรามีโรงงานแปรรูปแล้วเรามีตลาดส่งออกแล้วความมั่นคงของเกษตรกร จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีโรงงานแปรรูปถ้าไม่มีตลาดส่งออกประกาศรับซื้อหน้าสวนโกโก้โลละเท่านั้นเท่านี้เป็นผลสดผลสุก แล้วก็ไปหมักเม็ดแห้งราคาเท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่มีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจนก็ไม่สามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้ไม่สามารถที่จะทำให้โกโก้ประสบผลสำเร็จได้เกษตรกรปลูกได้ในเรื่องของโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจอย่าปลูกตามกระแสขอให้คิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านก่อนคิดที่จะปลูกเพราะว่าโกโก้อีกพันหนึ่งที่ส่งเสริมอยู่ในประเทศไทยคือชุมพรหนึ่งชุมพรหนึ่งเคยเติบโตมา 30-40 ปีแต่หายไปตก 20 ปีแต่กลับเติบโตขึ้นมาใหม่แต่สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งไม่ใช่โกโก้หอม ไม่ใช่พันธุ์แท้ กล้าพันธุ์ทุกต้นอาจจะไม่ได้จากต้นพ่อต้นแม่เดิมและกล้าพันธุ์ไม่ได้จากต้นพ่อต้นแม่ที่มีอายุ 5-10 ปีถ้ากล้าพันธุ์ออกมาอายุไม่ถึง10 ปี ต้นอาจจะไม่แข็งแรงผลผลิตที่ออกอาจจะไม่สมบูรณ์เมล็ดอาจจะเล็กเมล็ดอาจจะลีบเมล็ดอาจจะฝ่อเมล็ดอาจจะงอกและการติดดอกออกผลจะไม่แข็งแรงสมบูรณ์และที่สำคัญที่สุดกลายพันธุ์เป็นโกโก้เนื้อตลาดไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่คิด จะปลูกขอให้คิดวิเคราะห์ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนตั้งแต่สายพันธุ์ ตั้งแต่บริษัทที่ส่งเสริมตั้งแต่โรงงานแปรรูปและตลาดส่งออกที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องสัญญารับซื้อผลผลิตนั่นก็คือ สัญญาที่เขาทำกี่ปีประกันขั้นต่ำเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในขบวนการเหล่านี้มันอยู่ในขั้นตอนในสิ่งที่เราจะต้องทำถ้าคิดจะปลูกถ้าคิดจะมีความมั่นคงยั่งยืนต้องศึกษาให้รอบคอบรอบด้านพิจารณาให้ถ่องแท้ก่อนตัดสินใจปลูกมาร่วมกันลดภาวะโลกร้อนสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้มาช่วยสร้างโรคสีเขียวพื้นป่าสีเขียวด้วยโกโก้สายพันธุ์ IM1 สนับสนุนการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดสำหรับวันนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรเห็นพื้นที่ของคุณพี่นพวรรณ บริเวณนี้แล้ว 20 ไร่ เปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นสวนโกโก้ และเรามาให้การสนับสนุนส่งเสริมดูแลนะครับ ตั้งแต่เริ่มวางแผนวางผังวางระบบ แล้วก็ระบบน้ำการขุดหลุมการวางแผนทุกอย่างเลย เราทำให้นะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรของคนที่จะมาทำเราสามารถที่จะมาช่วยดูแลท่านตั้งแต่เริ่มทุกอย่างเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่นพวรรณเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจโกโก้หอมสายพันธุ์ I.m.1 มาเป็นครอบครัวบริษัท JPY บริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตและเป็นครอบครัวโกโก้สายพันธุ์ I.m.1 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูง ถ้าสนใจติดต่อผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ หรือติดต่อโดยตรงดร.พัฒน์โกโก้ 0955572797 ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ